สวัสดี ฉันชื่อแอน ฉันถูกรับเลี้ยงเป็นลูกอุปถัมภ์ตอนที่ฉันอายุ สิบสาม เพราะพ่อแม่ทารุณกรรมฉัน และฉันไม่เคยรู้มาก่อนเลย พ่อแม่ของฉันออกจะประหลาดมาก พวกเขาขังฉันไว้ในห้องใต้ดิน ขังจริงๆเลยนะ เวลาที่ฉันทำอะไรผิด โดยทั่วไปคือถ้าทำอะไรแตก หรือนอนดึกเกินไป หรือแม้กระทั่งพูดเสียงดังเกินไป พวกเขาจะส่งฉันลงไปอยู่ในห้องใต้ดิน โดยไม่เคยอธิบายว่าฉันทำผิดตรงไหน ฉันนั่งอยู่ตรงนั้นท่ามกลางความมืด แสงสว่างเดียวที่ส่องลอดมาคือแสงจากหน้าต่างบานเล็กที่เอื้อมไม่ถึง ตอนที่ฉันอายุหกหรือแปดขวบ ฉันไม่เข้าใจเลยว่าเกิดอะไรขึ้น สิ่งเดียวที่ฉันมีเวลาลงไปอยู่ในนั้นก็คือจินตนาการ ฉันมีกระทั่งเพื่อนในจินตนาการ ฉันเคยคุยกับเขา แต่แล้วพ่อแม่ก็บอกว่าห้ามทำแบบนั้นเหมือนกัน นั่นแหละ เมื่อฉันโตขึ้น อายุราว สิบสอง ปี ฉันก็ไม่ถูกส่งลงไปอยู่ห้องใต้ดินบ่อยเท่าตอนที่ยังเป็นเด็ก แต่พ่อแม่สร้างระบบสไตรค์ขึ้นมา ถ้าฉันทำผิดสามครั้ง ฉันต้องลงไปอยู่ห้องใต้ดิน ตอนนั้นเองที่ฉันเริ่มเห็นจริงๆว่าพ่อแม่คุยกันอย่างไร หรือพูดให้ตรงกว่านั้นก็คือ พวกเขาไม่คุยกันเลย พวกเขาแค่นั่งเงียบๆ ไม่ปริปากพูดกันเลยสักคำ หรือถ้าคุยแม่จะเป็นฝ่ายตะโกน และพ่อก็ไม่สนใจ พวกเขายิ่งเข้มงวดขึ้นกว่าเดิมด้วย ฉันไม่ได้รับอนุญาตให้ไปไหนหลังเลิกเรียน และไม่ได้รับอนุญาตให้คุยกับเด็กผู้ชาย ฉันต้องนั่งอยู่ในห้องหลังเลิกเรียน และอยู่เงียบๆ พวกเขาไม่สนใจฉันเลย ถ้าฉันได้เกรดพอใช้ได้ แค่นั้นก็เพียงพอแล้วสำหรับเขา ฉันเห็นว่าเด็กวัยรุ่นคนอื่นๆที่โรงเรียนเป็นอย่างไร พวกเขาพูดคุยและหัวเราะกัน แต่ฉันก็ทำไม่ได้เพราะฉันกลัวพ่อแม่ พวกเขาห้ามไม่ให้ฉันบอกใครเกี่ยวกับเรื่องในครอบครัว พวกเขาบอกว่าเรื่องในบ้านควรจะอยู่แค่ในบ้าน คนเดียวที่ฉันเคยคุยก็คือเด็กผู้ชายที่ชื่อเจมส์ ฉันพยายามหลบหลีกเขา เพราะฉันไม่ได้รับอนุญาตให้พูดกับเด็กผู้ชาย แต่เขาก็ยังพยายามต่อไป เขามาจากครอบครัวแย่ ดังนั้นเราเลยมีอะไรให้คุยกัน เขาเล่าให้ฟังว่าชีวิตในบ้านของเขานั้นเลวร้ายแค่ไหน และฉันก็เริ่มเข้าใจ ฉันไม่ได้ดีไปกว่าเขา สิ่งที่บ้าบอมากคือ ฉันไม่แม้แต่จะเข้าใจว่าสิ่งนั้นเป็นเรื่องแย่ เมื่ออายุ สิบสาม ปีพ่อแม่ขังฉันอีกครั้ง และฉันก็ตระหนักว่าตอนนี้ฉันสูงพอจะเปิดหน้าต่างได้แล้ว เพราะเจมส์ ฉันถึงอยากเปลี่ยนแปลงบางสิ่งบางอย่าง และนี่ก็เป็นโอกาสเล็กๆของฉันแล้ว ฉันคลานออกมาทางหน้าต่างและเดินไปตามถนน ฉันมีความสุขมากที่พบวิธีที่ไม่ต้องนั่งอยู่ในห้องใต้ดินมืดๆแล้ว นั่นเป็นช่วงเวลาที่ดีที่สุดในชีวิตของฉันตอนนั้นเลย ฉันกลับมาทันเวลาที่บทลงโทษใกล้สิ้นสุดลง และไม่มีใครสังเกตเห็นอะไร ดังนั้นฉันจึงเริ่มทำแบบนี้เรื่อยๆ บางครั้งเจมส์จะแวะมาหา และเราก็คุยกันนานเป็นชั่วโมง พ่อแม่ของเขาไม่สนหรอกว่าเขาอยู่ที่ไหน มันเป็นเช่นนั้นนานเป็นเดือน แต่แล้วเจมส์ก็หายตัวไป ฉันเดาว่าพ่อแม่ของเขาคงย้ายไปแล้ว และฉันไม่สามารถติดต่อเขาได้อีก เพราะฉันถูกห้ามไม่ให้ใช้โซเชียลมีเดีย ฉันยังทำแบบเดิมต่อไปเพียงลำพัง แต่แล้ววันหนึ่งพ่อแม่ก็จับได้ฉันคลานกลับเข้ามาแล้วเห็นพ่อยืนอยู่กลางห้องใต้ดินในความมืด ฉันกลัวมาก และพยายามจะพูดอะไรสักอย่าง แต่ฉันก็พูดไม่ออก พ่อพาฉันไปหาแม่ แล้วพวกเขาก็บอกให้ฉันออกไปจากบ้าน บอกว่าถ้าอยากจะอยู่แบบคนเร่ร่อน ก็ไปเป็นคนเร่ร่อนซะ ฉันขอร้องไม่ให้พวกเขาโยนฉันออกจากบ้าน แต่ไม่มีใครฟังที่ฉันพูด ฉันร้องห่มร้องไห้ในแบบที่ไม่เคยทำมาก่อน เพราะฉันไม่เคยร้องไห้หนักเท่านี้ ฉันแค่คุ้นกับชีวิตที่เป็นแบบนั้น แต่สิ่งที่เกิดขึ้นในวันนั้นมันหนักเกินไปสักหน่อย กระทั่งกับตัวฉันเอง ตอนนี้ฉันรู้แล้วว่า พวกเขาแค่อยากทำให้ฉันกลัว และไม่ได้โยนฉันออกไปจริงๆ แต่ย้อนกลับไปตอนนั้นมันน่ากลัวมากจริงๆ ฉันไม่รู้จะไปไหน ก็เลยตรงไปที่โรงเรียน พูดกันตามตรงแล้วนั่นเป็นสถานที่เดียวที่ฉันรู้จัก ตอนนั้นเป็นเวลากลางคืน ฉันพยายามทำตัวล่องหนให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ โรงเรียนปิดตอนกลางคืน แน่ละ เพราะงั้นฉันเลยต้องรออยู่ที่นั่นทั้งคืน ฉันซ่อนอยู่หลังพุ่มไม้และพยายามหลับ แต่ก็ไม่ได้ผล ฉันกังวลและกลัวเกินไป ฉันคิดว่าพ่อแม่ไม่ได้คิดว่าฉันจะไปจริงๆ และไม่รออยู่ที่สวนจนกว่าพวกเขาจะเปลี่ยนใจ แต่ฉันก็ไม่มีโทรศัพท์ พวกเขาเลยโทรหาฉันไม่ได้ และบางทีก็คงไม่ทำด้วย หลังจากในคืนอันหนาวเหน็บและยาวนาน ยามของโรงเรียนก็มาเปิดประตู เขาสังเกตเห็นฉันนอนอยู่ในพุ่มไม้และตรงมาพร้อมไฟฉาย และถามด้วยความโมโหว่าทำไมทำอะไรตรงนี้ ฉันบอกเขาว่าหนูขอโทษ ได้โปรดเถอะค่ะ หนูไม่มีที่ไปแล้ว เขาพาฉันไปที่ออฟฟิศทันทีให้ดื่มชาและอาหารอะไรก็ได้ที่หาได้ เขาดูฉันดื่มชาและกิน จากนั้นจึงถามว่าเกิดอะไรขึ้น ฉันบอกว่าฉันพูดไม่ได้ แต่เขาบอกว่าฉันต้องพูด ดังนั้นฉันจึงบอกว่าฉันทะเลาะกับพ่อแม่ และพวกเขาก็บอกให้ฉันออกไปจากบ้าน เขาฟังและไม่รู้จะพูดว่าอะไร แต่เปลี่ยนเรื่องคุยไปเลย อย่างเรื่องโรงเรียน เรื่องเพื่อน เพียงเพื่อให้ฉันสงบลง แต่ชัดเจนว่าคำตอบของฉันเป็นการบอกว่าฉันไม่โอเคทันทีที่ผู้อำนวยการมาถึง ยามก็พาฉันไปพบเขา แล้วถามคำถามฉันอีก ตามที่ฉันรู้ในภายหลัง พ่อแม่ฉันจะทำตัวเหมือนปกติเวลาที่มาโรงเรียน และโดยทั่วไปพวกเขาจะบอกว่าฉันมีปัญหาด้านการเรียนรู้ และนั่นเป็นสาเหตุที่ทำให้ฉันเป็นคนเงียบๆ เขาจึงตกตะลึงมากที่ได้ฟังเรื่องจริงต่อมาฉันถูกพาตัวไปพบผู้ให้คำปรึกษาและคุยกับเขานานหลายชั่วโมง ฉันลังเลมากที่จะตอบคำถามในตอนแรก แต่แล้วก็ค่อยๆเปิดใจอย่างช้าๆ และบอกเรื่องของตนกับเขาทีละนิด เขาบอกให้ฉันกลับไปที่บ้าน และทำตัวเหมือนปกติทุกอย่าง ฉันจึงกลับบ้าน และพ่อแม่ก็ทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น หลังจากนั้นไม่กี่วัน คนจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับเด็กมาที่บ้านและเริ่มสืบสวน พ่อแม่โกรธจนคลั่ง พวกเขากรีดร้องและพยายามข่มขู่นักสังคมสงเคราะห์ ฉันไม่เคยเห็นพวกเขาโกรธเกรี้ยวเท่านั้นมาก่อน ปกติพวกเขามักมีแต่ความเย็นชา พวกเขาจบเรื่องนี้ไปด้วยการพาฉันไป และพนักงานรักษาความปลอดภัยคนเดียวกับที่ช่วยฉันก็พาฉันไปอยู่ที่บ้านนานหลายวัน เขามีภรรยาและลูกชายวัยรุ่นสองคนที่อายุมากกว่าฉัน พวกเขาไม่ได้ร่ำรวยหรือมีอะไร แต่เป็นคนดี ฉันรู้สึกไม่สบายใจอย่างมากที่ได้รับอนุญาตให้พูด และอืมทำตัวเหมือนคนปกติ ตอนนั้นฉันไม่อาจเชื่อใจเขาได้ เพราะเขาไม่ได้ทำตัวเหมือนพ่อแม่ฉัน เขาภรรยาและลูกๆดีกับฉันมากพ่อแม่ฉันพยายามมาหาฉันที่โรงเรียนและเอาตัวฉันไป แต่ยามก็ไม่ยอมให้พวกเขาทำแบบนั้น พวกเขาพยายามทุกวิถีทางเพื่อเอาตัวฉันกลับไป ไม่ใช่เพราะคิดถึงฉัน แต่เพราะพวกเขาไม่ต้องการเผชิญหน้ากับผลของการทารุณกรรมฉันนานหลายปี หลังจากผ่านไปหลายเดือน บางทีอาจจะเกือบปี ฉันได้รับการอุปถัมภ์จากครอบครัวนี้ ฉันยังจำได้ว่าฉันยืนขึ้นให้การในศาลกับพวกเขาอย่างไร และไม่อยากเชื่อสิ่งที่เกิดขึ้นเลย ทั้งยังจำได้ว่าเราทั้งหมดไปฉลองกันที่ร้านพิซซ่า ฉันมีความสุขมาก แต่ขณะเดียวกันก็รู้สึกไม่เชื่อนัก ฉันเคยถามพวกเขาว่าทำไมถึงรับฉันมาดูแล พวกเขายิ้มและบอกว่าเพราะหนูเป็นเด็กดีไงล่ะแอน และทุกอย่างก็จบลง ฉันยังพยายามค้นหาเจมส์และหวังว่าเขาจะโชคดีเหมือนฉัน แต่ตอนนี้ฉันแค่มีความสุขที่ได้อยู่ท่ามกลางผู้คนดีๆ และทันทีที่พวกเขาล่วงรู้ปัญหาของฉัน ก็ตรงเข้ามาช่วยโดยไม่ลังเล ได้โปรดเถอะ อย่าเก็บเงียบไว้คนเดียวถ้าคุณอยู่ในสถานการณ์แบบเดียวกับฉัน หาใครสักคนที่คุณบอกเขาได้ พยายามขอความช่วยเหลือ ไม่ว่าอย่างไร ผู้ใหญ่ก็จะช่วยเรา ช่วยกดไลค์ แชร์ และคอมเมนต์กันด้วยนะ ส่งเรื่องราวของคุณมาที่ วาย ที เอส ที เอส พี เอส ซี โอ โอ แอล.